VIBIE Live Application แพลตฟอร์มไลฟ์สตรีมมิ่งสุดสร้างสรรค์ของคนไทย บวงสรวงเปิดตัวซีรีส์ Ghost Host Ghost House รักเล่าเรื่องผี ถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ค่ะในการสร้าง community สร้างสรรค์ให้กับสังคมดิจิทัลกับ VIBie Live Application พร้อมด้วยเปิดตัวโปรเจกต์พิเศษอย่างเป็นทางการ เป็นครั้งแรกซีรีส์นำแสดงโดยไลฟ์สตรีมเมอร์พร้อมทั้งเปิดตัวนักแสดงหน้าใหม่อย่างหนุ่มบอยณัฐพลวงศ์วานิชประกบคู่กับโต๊ดเตชิน ปัญญานราพรร่วมกับทีมนักแสดงบุ๊กสุเมธิน ไกด์ชวัตวิทย์นัตตี้ณัฐมนและอินส์ลลดา โดยซีรีส์เรื่อง Ghost Host Ghost House รักเล่าเรื่องผี เป็นซีรีส์วายที่มีกลิ่นอายความหลอน เล่าเรื่องผ่านมุมมองของไลฟ์สตรีมเมอร์ได้อย่างครบรส ทั้งความตื่นเต้น ความโรแมนติก และความซาบซึ้งอบอุ่นหัวใจ กวินไลฟ์สตรีมเมอร์ที่ชื่นชอบการล่าท้าผีเป็นชีวิตจิตใจ เพราะปมความรู้สึกที่ติดค้างจากเรื่องในอดีต แต่ใครจะรู้ว่าผีที่ตามล่ากลับมาอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน เมื่อญาติที่เขามาอาศัยอยู่ที่เมืองไทยตายยกครัว และยังได้เจอกับปื้ม ชายหนุ่มที่เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกของเขาก่อนที่ทั้งคู่จะเผชิญกับความจริงที่ยากเกินจะแบกรับ เพื่อเป็นบทพิสูจน์ว่าความรักจะช่วยปลดปล่อยความทุกข์ความเจ็บปวดได้หรือไม่ ร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่และสร้าง live stream community ที่สร้างสรรค์ไปพร้อมกันกับ VIBie Live Application
บอยนะครับณัฐพลวงศ์วานิชครับ
ครับโต๊ดครับเตชิตปัญญานาราพรครับ
บลูกนะ
อ๋อ
โอเค
บลูกบลูกนะครับสุเมธินยื่นอารมณ์ครับผม
ครับผมไกด์ชวันวิทย์วงป้องครับ
นัตตี้ณัฐมนต์จันทราวิภาสค่ะ
อินสลาลาดานานานุกูลค่ะ
อ่ะแต่ละคนในเรื่องรักเล่าเรื่องผีรับบทเป็นอะไรรับบทเป็นใครในเรื่องบ้างคะ character ยังไงอ่ะเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนเลย
สำหรับบุ๊กรับบทเป็นพี่เจคครับผม ก็บทก็จะเป็นเป็นคนมีความฝันมุ่งมั่นต่อความฝัน แล้วก็เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนน่าเห็นน่าเห็นอกเห็นใจนิดนึงใช่ครับผม
ครับส่วนตัวสีฝุ่นนะครับก็เป็นตัวแบบว่าสร้างสีสันให้กับซีรีส์เรื่องนี้ เป็นตัวซนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามตัวละครสีฝุ่นนะครับ
ก็ของบอยนะครับรับบทเป็นปื้มนะครับปื้มก็จะเป็นคนตรงๆ แล้วก็เหมือนเข้าถึงง่ายครับแล้วก็เป็นคนเฮฮาเป็นคนที่จะเป็น energy ให้กับคนอื่นครับ
ครับโต๊ดก็รับบทเป็นกวินครับ กวินก็คือ live streamer ก็ที่ชอบการ live streamer มาก แล้วก็ชื่นชอบเรื่องผีมาก ก็คือจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามแล้วแหละ
ค่ะอินส์นะคะรับบทเป็นปริมค่ะ ก็คือเป็นน้องสาวพี่ปลื้มก็ปริมก็จะเป็นคนที่แบบมีความเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่ามีความ special เล็กๆ ซึ่งยัง spoil ไม่ได้ค่ะ
ค่ะนัตตี้นะคะรับบทเป็นสีน้ำเป็นพี่น้องฝาแฝดกับสีฝุ่นค่ะ ก็ character ของสีน้ำก็จะเป็นคนที่มีความเท่แล้วก็มีความเป็นพี่สาว ก็ยังไงเป็นตัวละครที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะหลงรักนะคะก็ฝากด้วยค่ะ
อ่ะอย่างคู่นี้ก่อนดีกว่า ความจิ้นในเรื่องเป็นยังไงคะ เราสองคนคือเล่นเป็นจิ้นกันถูกไหม
ดูออกเหรอคะ
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมเลยไม่ได้เตรียมครับ
ยังไงเอ่ย
ก็เออจริงๆยัง spoil ไม่ได้ว่าเราจะยังไงแต่ว่าตอนนี้เราก็เป็น buddy กันอยู่ค่ะใช่
เกินเกินไหม
เกินอ่ะเกินเกิน
ก็อืมอืมก็แบบว่าเป็นคู่ที่ฝากติดตาม
ฝาก เกิน
อยากเกิ
เกิน
ก็ยังไงก็ค่ะฝากด้วย
อย่างนี้ก็จะเป็นเหมือนจิ้น แอล จี บี ที ผู้หญิงที่แบบว่าอยู่ในซีรีส์คู่แรกไหม
คู่แรกไหม
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยถ้าสำหรับเรื่องนี้ก็ก็ก็ใช่ค่ะ
อ่ะฝั่งคู่นั้นบ้างความจิ้นเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คู่ของบุ๊กกับไกด์อยากให้รอติดตามชม ยังไม่อยาก spoil อยากให้เก็บไว้ก่อนว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
อันนี้พอติดตามชมแฟนคลับจะฟินไหมอะไรเงี้ยจะได้ติดตามต่อว่าเฮ้ยอยากตามคู่นี้บ้างอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรให้แบบฟินๆบ้างอะไรเงี้ย
ฟินขนาดไหนอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อ
ฟินขนาดไหนหรอ ก็
ฟินขนาดไหนก็ต้องเนี่ยดูติดตามชมชีวิตจริง
มี love scene ไหม
ขอรอรอรอดูในซีรีส์ดีกว่า ยังไม่อยาก spoil
ขอ
อ่ะคาดหวังอะไรจากซีรีส์เรื่องนี้บ้างคะมาพูดตรงกลางก็ได้
อ๋อครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเอ่อของเรามันจะ stream สดผ่านทางแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน
ไลฟ์นะครับน่าจะเป็นครั้งแรกเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ ก็เลยคาดหวังว่าอยากที่จะให้ทุกๆคนผู้ชมทุกคนนะครับได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เปิดใจแล้วก็ลองลองมารับชม
มันเป็นการ
ซีรีส์ของพวกเราดู
กับคนดูด้วยที่เวลา
ใช่
ใช่
ผ่านแพลตฟอร์ม
ใช่ครับ
โทรศัพท์อะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จริงๆ มันในในคอมพิวเตอร์ก็สามารถดูได้เหมือนกันครับ แค่เป็นแพลตฟอร์มของทาง
ก็คือ
VIBIE Live ใช่เลยครับ
ใช่
ค่ะเอาแต่ละคู่ฝากหน่อยฝากทุกคนได้ติดตามช่องทางการติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไง แล้วถ้าใครแบบอยากที่อยากฟินสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนบ้าง
ก็ถ้าเป็นอยากติดตามซีรีส์นะครับ ซีรีส์ก็จะมีช่องทางการติดตาม Instagram กับ Twitter นะครับ ชื่อว่า GHGH underscore series นะครับ แล้วก็เอ่อมี Facebook กับ YouTube ด้วยนะครับ ช่อง VIBIE Gen นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรวมเอ่อข่าวสารเกี่ยวกับซีรีส์แล้วก็จะมีคอนเทนต์ของพวกเรา
อ่ามี vlog มีอะไร
ใช่ มี vlog ของพวกเรานี่แหละครับ ยังไงก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแพลตฟอร์มส่วนตัวนะครับ ไอ จี Twitter ชื่อว่านัทพลบอยนะครับ
ครับ ของตัวก็เตชิโต๊ดครับ
อ๋อลืมลืมลืมอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง <laughs> ก็คือพวกเราก็เป็นอ่า วี เจ ในแอปพลิเคชัน VIBIE Live ด้วยนะครับ ก็ของบอย ไอ ดี บอยบอยนะครับ ยังไงก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
อ่าอะไรครับ ฝากอะไรไหมครับ
ของบุ๊กนะครับ VIBIE ไอ ดี อยากฝากติดตามก็คือ VIBIE ไอ ดี ของบุ๊กก็คือ บี บี อาร์ โอ โอ เค นะครับ แล้วก็ส่วน ไอ จี ก็จะเป็น บี อาร์ โอ โอ เค underscore เอส เอ็ม ที เอช ครับผม
VIBIE ไอ ดี ไกด์ก็ จี จี ยู ไอ ดี อี ครับ ส่วน ไอ จี ก็ จี จี underscore C H A V A N V I T ครับ
VIBIE ไอ ดี ของนัทนะคะ N A T T Y ค่ะ ส่ ช่องทางอื่นๆชื่อ N A T T Y underscore N T M ค่ะ
ค่ะของอินนะคะ VIVID นะคะ I I N C Z Z ค่ะ ช่องทางอื่นๆนะคะ underscore I N C Z underscore ค่ะ
โอเคค่ะ